ครับสวัสดีครับ วันนี้มีส่งงานสามตัวครับ ตัวนี้เป็นคิวของ เดือน มีนาคมนะครับ สามตัวสามสีสามลายครับ คนละไม้ครับ ดูเอาดูเอานะครับไม้อะไรมั่ง ดูความแตกต่างของลายไม้นะครับ ตัวแรกนี่ไม้ประดู่ครับ ตัวกลางๆนี่ไม้ ไม้อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัวที่สามนี่ไม้ไม้ขี้เหล็กครับไม้ขี้เหล็ก ดูไม้ขี้เหล็กครับจอก สีดำๆนะครับ แกะลายกันลื่นนะครับ แกะลายกันลื่นทั้งสามตัว ลายกันลื่นนี่ ไม่ ไม่หลุดไม่ร่อนนะครับบางคน กลัวหลุดกลัวร่อน นะครับ แกะลงไปในเนื้อไม้ครับฝังลงไป ตัวแรกตัวแรกนี่ ช่วงชัก แปดสิบครับรางเมตรยี่สิบ ตัวตัวกลางๆนี่รางจะยาวกว่าเขาหน่อยครับ ราง รางยาวเมตรห้าสิบเลยตัวนี้รางอลูยาวเมตรห้าสิบ ช่วงชักแปดสิบห้า ปีก โรลเลอร์ค้างคาวนอกสี่สิบห้าเซนครับตัวนี้ สองตัวนี้ ปีกโรลเลอร์ สี่สิบเซน ดูกันชัดๆครับ ช่วงเช้าครับตอนนี้ อยู่ในห้องต้องเปิดไฟนิดนึง ค่อนข้างจะมืดนะครับ เดี๋ยวจัดส่งให้เลยครับ เดี๋ยวจัดส่งไปยิงตาม ห้วยหนองคลองบึงเลยฮะช่วงนี้โควิด สิบเก้า กำลังระบาด อย่า อยู่ในที่ชุมชนนะครับออกไป ห้วยหนองคลองบึงจะดีกว่า พวก ลูกดอก นี่ ยางยิงก็เตรียมไว้หมดแล้วครับ พร้อม จัดส่งได้เลย ยางของผมจะอ่าตัวนี้ผมจะมัดไว้สามระดับนะครับ ความยาว ความยาวตัวแรกนี่สีเหลืองๆนี่ ยาวอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบเซนครับ สีแดงนี่ยี่สิบสามสีดำ ยี่สิบห้า ก็แล้วแล้วแต่ แล้วแต่ช่วงชักแล้วแต่ ถ้ามัดสั้นลงมันก็จะดึงแรงขึ้นนะครับ มีมีตัวนี้ครับส่ง ส่งมาจากชุมพร ตัวนี้ ซื้อลูกค้าซื้อมาจากจากที่อื่นนะครับ รางรางคดยิงไม่ได้นะครับ อีกกรณีหนึ่ง อันนี้ส่งมาให้ทำรางให้ ส่งมาส่งท้ายส่งปีกส่งไกลครับ เดี๋ยวทำไปเดี๋ยวลง ล็อกกันไม่ได้ ทำเสร็จเดี๋ยวส่งส่งกลับไปให้นะครับ ลูกค้าที่ชุมพรครับตัวนี้ มาดูกันอีกทีครับ ครับยังไงฝากไว้ด้วยครับปืนยิงปลาช่างวิวัฒน์ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า ห้า แปด หก หก ครับสวัสดีครับ